ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ณัฐรดาสายแวบนะคะ วันนี้เราจะมา นี่ลูกสาวมาแล้วค่ะ ลูกสาวมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงกันนะคะ โอเค
ฟันก็หล่อด้วยค่ะ
ฟันก็หล่อด้วยนะคะ
เมื่อกี้กิน
<laughs> อันนี้แม่ลูกสายแซบนะคะณัฐรดาแม่สายแซบนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาวันนี้เราจะมาฟังเพลงอะไรกันดีเอ่ย เอา
เอา
ผัวมาดีกว่านะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ให้คุณลูกเป็นหางเครื่องนะคะ
อุ้ย
โอเคค่ะ
ตกหมดแล้วค่ะทดสอบเนี่ยเห็นไฟกระพริบกระยับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอกันนะคะ
เห็นไฟกระพริบกระพริบ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องกันก่อน คุณลูกมาเป็นนักร้องให้คุณ เอ้ย มาเป็นแดนเซอร์ให้คุณแม่นะคะ
ลูกสาวบอก
อย่าบังแม่นะคะ
อันนี้ลูกสาวสองคนอันนี้ลูกสาวสามคนอันนี้ลูกสาวสองคนอันนี้ลูกสาวสามคน600หนึ่งคนบนหนึ่งคนล่างหนึ่งคนน้องหนึ่งคนพี่
อย่าบังแม่นะคะ เต้นดีๆค่ะ เต้นดีๆ มาเต้นตรงนี้นะคะ เสียงได้ยินไหมคะ เสียง
ก็ได้ยินอยู่นะคะ แถมผ้ามือด้วยค่ะ
เต้นดีๆค่ะ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เป็นสัญญาณว่า เขาต้องจบ ผัวน้องมาพบ ความสัวที่เฮาได้ทำ รีสอร์ทจะลุกเป็นไฟ พอน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรม
ยอมรับ
ยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐาน ย้อนความมีแหง บ่แบ่งและปานีภัย มีผัวก็ยังสัวใด จังใดก็หนีบ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงา กะทั้งว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลับลับแต่ฟ้า ก็เห็น สิหลีกเว้นทางใดน้อแม่ โอ้ยสิหลีกเว้นทางใดน้อแม่ ผัวโตเป็นเป็นแท้แท้สิแล้วเพราะเรื่องเฮา อุกอังเอาสิลอสิเฮ็ดจังใด บาปบุญยกออนไลน์สั่งไว้แท้นอนี้ ตอนแก่ผ้าเขาสิฆ่าเฮาทิ่มแม่นทั้งสอง เหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรอง จังใดน้องก็ยอมทุกประการ ทันใดผัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับหน้าสงสาร ถามว่าสู้เอากันโดนไปความสัมพันธ์ น้องเลยกลั้นหายใจตอบไปว่า ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีเนาะของสิบ่พบพ่อจังสีดอกแน่นอน ลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียบ่อาย ทั้งตีหายเฮ็ดดีก็ปล่อยดากินสุราเมาปีนบ่เว้นแต่ละวัน อันอายนั่นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไว้ขอชีวิต อย่าเฮ็ดเลยดอกคนนี้ สิได้มีแนวจำแจงกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี แต่น้องมันเคี้ยวน้องมันซัวมันบ่ดี เฮ็ดปืนมาตีอย่าไปเฮ็ดเขา มาขาน้องนี่อย่าไป เฮ็ดเขา เอาเต้นเลยค่ะ
ค่ะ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 
เอาโตเขาไปบังกระสุนของพี่ โอ้ยเอาโตเขาไปบังกระสุนของพี่ ให้มีสติตั้งคิดยังแม่นชั่วคราว ยอมเจ้าผิดคักที่ทำไป น้องผิดแต่งกับชาย ที่บ่เป็น น้องคนไทย
จะใส่ผ้าถุงก่อนนะคะ
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวใส่ผ้าถุงก่อนนะ เดี๋ยวไปใส่ผ้าถุงก่อน
จบไปแล้วเพลงหนึ่งนะคะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
เอาเพลงอะไรอีกคะ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าก็ได้
เดี๋ยวนะคะ เอาเพลงนี้นะคะ แอลลันปัดนะคะ เดี๋ยวลูกสาวก็จะมาอีกแล้ว
หนูเปลี่ยนชุดกันนะเอาเปลี่ยนชุดเป็นสาวไทยกันนะ นี่ค่ะนางสาวไทย ชุดกันทุกคน ผ้าถุงหลุด นี่ผ้าถุงนะคะผ้าถุง
ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกะคึกอยากบรรเลง
ตุก เดี๋ยว หมอลำ
อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง
ขอ เปลี่ยนกันนะคะ
แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง อาเกิดเป็นจังเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อ นแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเฮ้แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเฮ้แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 
ดันปัดปัดปัด
ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา
ต้องเปลี่ยนชุดนะคะ
เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง คือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเฮ้แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ
ชุดหลุดนะคะเดี๋ยวชุดหลุดเดี๋ยวไปเปลี่ยน
มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง จังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ แอวลั่นปัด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  จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ลูกสายแซ่บค่ะ